กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม Facebook Television ที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ การที่นายกรัฐมนตรี ยอมรับว่าทุกวันนี้ อิทธิพลของโลกโซเชียลนั้น คนรุ่นใหม่ เขาดูแล แล้วเขาก็ถือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการบำรุงสมอง Facebook Television เราก็ต้องขอบคุณ นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะกบฏรัฐประหารประเทศ ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว และก็ถาวร การเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น หลักการบริหารราชการแผ่นดิน เขาถือว่า The King can do no wrong เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ทูลเสนอ และผู้รับสนองพระบรมราชโองการ เสียส่วนใหญ่ ถ้าเป็นในส่วนของรัฐสภา ในส่วนของศาลฎีกา ก็ถือว่าสองท่านนั้น ก็ต้องทำหน้าที่นั้นไปในฐานะผู้ทูลเสนอ และผู้รับสนองเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าหลักการปกครองประเทศเรานั้น ตั้งแต่ล้มเลิก ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประเทศไทยก็กลับมาสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งเขาเรียกกันว่าระบบรัฐสภา เพราะเราเอาแบบของประเทศอังกฤษมา ไม่ได้เอาแบบระบบประธานาธิบดีแบบสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นเมื่อหลักบ้านหลักเมืองเป็นเช่นนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ การที่นายกรัฐมนตรีไปนั่งทำงานที่บ้านพระยารามราคบ ซึ่งเป็นทำเนียบรัฐบาลหรือเป็นศูนย์กลางอำนาจของประเทศ ก็ต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติตามคำสัตย์สาบานและพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อมีหลักการดังกล่าวแล้ว นายกรัฐมนตรีก็จะต้อง ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อประชาชนใช้สิทธิ อำนาจตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ เช่นเป็นต้นว่าส่งหนังสือไปร้องเรียนนายกรัฐมนตรี ทำหนังสือเอกสารในฐานะประชาชนคนธรรมดานี่แหละครับท่านผู้ฟังก็เหมือนกับ Facebook Television ทำเนี่ย ก็ใช้สิทธิอำนาจ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ เช่น บทบัญญัติรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา แปดสิบเจ็ด วงเล็บ สาม ก็เขียนว่าประชาชนมีสิทธิในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทุกประเภท จากองค์กรประชาชนที่ตั้งกันขึ้นมานี่แหละครับ เขาเรียกว่าองค์กรวิชาชีพองค์กร pressure group อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นสิทธิอำนาจของประชาชน แต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับประเทศนี้ข้าราชการนี่นะครับท่านผู้ฟัง ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและระบบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ไม่ทัน ตุลาการผู้พิพากษาทุกท่านถูกบังคับไว้ ว่าเมื่อจะเข้ารับตำแหน่งนั้นจะต้องไปสาบานว่าจะรักษาไว้ซึ่งระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทหารหาญทั้งหลายก็ต้องไปสาบานต่อธงชัยเฉลิมพลมีความหนึ่งว่าข้าจะรักษาไว้ซึ่งระบบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่แล้วผู้บัญชาการทหารบกหลายยุค ก็ลุกขึ้นมาปฏิวัติรัฐประหาร อันเป็นการตระบัดสัตย์สาบานต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าไม่มีความจงรักภักดี บทบัญญัติรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตราห้าสิบก็กำหนดให้ประชาชน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นหน้าที่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละเขาเขาเรียกว่าหลักบ้านหลักเมือง เพราะฉะนั้นเมื่อมีหลักบ้านหลักเมืองแล้วประชาชนร้องเรียนอะไร นายกรัฐมนตรีก็ต้องไปดู เอกสารทั้งหลายที่ประชาชนร้องเรียนเมื่อเขาลงรับมีไปรษณีย์ตอบรับอย่างที่องค์กร ของผมได้ทำมาเนี่ยเกือบจะยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้รับก็คือว่าหนึ่ง นายกรัฐมนตรีทั้งหลายไม่อ่านเอกสารที่ผมส่งไปของคนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมนั้นมีไปรษณีย์ตอบรับเข้ามาอย่างนี้ครับ มีมาเยอะแยะจากทุกหน่วยงานราชการแม้แต่ของกระทรวงมหาดไทย เมื่อประชาชนส่งไปนายกรัฐมนตรีไม่ตอบรับ ร้ายกว่านั้นก็คือว่ามีบางฉบับที่เป็นผลพวงต่อ ระบบนายทุนฉ้อฉล คนของทำเนียบรัฐบาลเสียอีกเอาเอกสารดังกล่าวไปให้เอกชนเป็นการขายความลับราชการ เอกชนก็เอาเรื่องเหล่านั้นแหละ ให้ทนายความส่งไป ฟ้องศาล ผมนี่เจอมากับตัวเอง ศาลก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือครับไปประทับรับฟ้องซึ่งถือว่าเป็นการทุจริตของข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมผมก็ได้ร้องเรียนไปยังประธานศาลฎีกาแล้วสี่คนแล้ว ยังไม่มีหนังสือแจ้งมาให้ผมทราบเลยว่าการสอบสวนไปถึงไหนอย่างไร ผมได้ส่งหนังสือไปหลายเรื่องหลายราวที่ทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบมา นี่เป็นหลักราชการชัดๆนะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้คำถามก็คือว่าการมี เฟซบุ๊ก มีเพจ ผมเองนั้นปลัดแรมโบ้มณฑลชาติสุวรรณได้มีเพจเขียนไว้สองร้อยสิบเอ็ดตอนแล้ว เรื่องสำคัญทั้งนั้น เรื่องนางคนทุจริตที่นั่งใกล้ตัวนายกเช่นดรวิษณุเครืองามก็มีเขียนเลยลงชัดๆเอาเอกสารมาแฉกันเลย ไม่มีผลใดๆ ท่านผู้ฟังที่เคารพ การมี เฟซบุ๊ก การมีโลกโซเชียล มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนอกจากคนตาสว่าง นายกรัฐมนตรีคุณพุทธิพงษ์ปุณกันก็เล่นละครลวงโลกหางบประมาณมาใช้กับเมีย แต่ว่าสิ่งที่ เฟซบุ๊ก Television เราทำนี่ไม่มีงบประมาณใดๆแต่ทำด้วยหัวใจที่มีเลือดสีแดง มานี่ก็ไม่ได้มีการแจ้งเรื่องราวที่สำเร็จ ผมดูดูแล้วสักเรื่องนอกจากเรื่องที่ผมเป็นจำเลยและผมไปฟ้องไปสู้ จนชนะคดีในศาลฎีกาก็ต้องกราบขอบพระคุณความยุติธรรม เฟซบุ๊ก Television เอาความจริงมาพูดว่าพี่น้องประชาชนอย่าไปเที่ยวสนอกสนใจอะไรมากนักเลยเป็นการระบายความใคร่บนโลกโซเชียลนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่อ่านหรอกเพราะหนังสือที่ส่งไปเยอะแยะนี่นะครับท่านผู้ฟังนี่เยอะแยะมากมายเนี่ย นายกรัฐมนตรีแกไม่เคยอ่านเลยไม่เคยเซ็นตอบมาเลยว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเรียนนายมณฑล ยุคป๋าเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนและผมก็ยังเคยได้รับหนังสือที่มีลายเซ็นนายกรัฐมนตรี แต่ทุกวันนี้มันไม่มีลายเซ็นนายกรัฐมนตรีมีก็แค่ว่าได้รับหนังสือแล้วเป็นไอ้พวก ห้อยพวกโหนอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันปัสสาวะให้พ้นพ้นไป เช่นตอบมาว่าที่ท่านร้องเรียนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทุจริตนั้นได้ส่งไปยังกระทรวงมหาดไทยแล้ว ให้ท่านรอตอบเอาเองจบนี่คือความช่วยเพียบพูนด้วยเล่ห์และแสนสาม เพราะฉะนั้น เฟซบุ๊ก Television มีฟันธงเราเอาความจริงมาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้ง สวัสดีครับ